เคราะห์ซ้ำกรรมซัดอิลสลิกต้องแอดมิทกะทันหันถึงขั้นรักษาตัวเร่งด่วน วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมข่าวล่าสุดที่ศาลจังหวัดขอนแก่นสั่งจำคุก สอง ปีไม่รอลงอาญาลิลลี่ ผู้จัดการส่วนตัวเป็นธุระจัดหาเด็กสาววัย สิบแปด ปี มาร่วมหลับนอนกับแรปเปอร์ชื่อดัง แต่ให้ยกคำร้องชดใช้ค่าเสียหาย ล่าสุดในเพจ เฟซบุ๊ก ของอิลสลิกได้ออกมาแจ้งข่าวหลังต้องเข้ารับการรักษาอย่างกระทันหัน โดยระบุว่าเนื่องจากอาหารเป็นพิษรุนแรง เพราะทานอาหารมื้อหนึ่งที่จันทบุรี ตอนนี้พี่อิวต้องแอดมิทกระทันหัน แต่ทางทีมยืนยันว่าคอนเสิร์ตคืนนี้จะไม่ยกเลิกอย่างแน่นอน หากเกรงว่าจะไม่ไหวจริงๆ พี่อิวจะใช้รถเข็นช่วยระหว่างการทำการแสดง ขอบคุณแพทย์และพยาบาลโรงพยาบาลกรุงเทพจันทบุรีทุกท่านที่ช่วยเหลือดูแลพี่อิวเป็นอย่างดี ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ